พอพูดถึงเรื่องโทรศัพท์นี่กระเทือนหัวใจมากนะพูดจริงๆนะนี่ตัวทำลาย พระเณรในวัดแหลกหมดเลยโทรศัพท์มือถือเป็นเบอร์หนึ่งเป็นเพชฌฆาตเบอร์หนึ่งเริ่มมาตั้งแต่หนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์เทวทัศน์วิดีโอแล้วเข้ามาถึงโทรศัพท์มือถือนี่ว่าแล้วตั้งแต่เพชฌฆาตสังหารพระ ให้ฉิบหายไปสดสดร้อนๆต่อหน้าต่อตาเลยล่ะอันนี้พิลึกมากนะ คืบคลานเข้ามาคืบคลานมานี่ถือเป็นธรรมดาแล้วกิเลสกลืนหวานกลืนหวานเลยนะ หลักศาสนาหลักธรรมวินัยไม่มีแล้วเวลาดี <coughs> มันกลืนหวานกลืนหวานเลยล่ะ น่าทุเรศจริงๆนะทำไมถึงหยาบเอานักหนาพระเรานี่ล่ะ หยาบเอาแบบไม่ลืมหูลืมตาถ้าว่ายศว่าลาภแบบเป็นบ้าก็สดร้อนๆ <coughs> วิ่งหายศวิ่งหาลาภความดี ไม่หาบวชเข้ามาเพื่อศีลเพื่อธรรมตามหลักพุทธศาสนาเพื่อความพ้นทุกข์นี่บวชเข้ามาหายศหาลาภ หาความร่ำความรวยหาชื่อหาเสียง หาหนังสือพิมพ์หาวิทยุหาเทวทัศน์โทรทัศน์ หา โทรศัพท์มือถือเข้ามาตัดคอมันผ้าหัวโล้นๆเนี่ย กำลังกำเริบเสบสารเวลานี้มันไม่รู้จักบาปจากบุญจากอะไรมันเหยียบหัวพระพุทธเจ้าไปนั่นเหล่านี้เป็นเรื่องเหยียบหัวพระพุทธเจ้าทั้งนั้นสำหรับพระเรานะ มันพูดแล้วมันสลดสังเวชมันน่าด้านเราจริงๆนะพระทุกวันนี้ด้านจนไม่มองดูอะไรเลยนะฟังให้ดีนี่ละธรรมของพระพุทธเจ้าพูดออกมาตามความสัตย์ความจริงผู้เป็นมันเป็นยังไงเสียหายไหม พิจารณาดูสิผู้ว่าผู้เตือนผู้บอกผู้เอาไฟ ออกจากหัวมันนี่เป็นความผิดเหลือถ้าอย่างนั้นคำสอนพระพุทธเจ้าก็หมดไม่มีอะไรเหลือเลยล่ะจะมีตั้งแต่ฟืนแต่ไฟเผาไหม้โลกดินแดนนี้เท่านั้นนะ โอ้ยพูดแล้วทุเรศนะยิ่งหนายิ่งแน่นขึ้นทุกวันทุกวันนะ <coughs> นี่ก็ยังพูดเข้ามาอีกแล้วกำลังนะเก้าอี้กำลังคืบคลานเข้ามาในวัดนี่ฟาดหัวหน้าผากมันให้หน่อยนะเก้าอี้มันขนเข้าไปในครัวมันมาที่นี่มาได้มันขนเข้าไปในครัวเอาเก้าอี้ฟาดหน้าผากมันเก่งมาจากไหนยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไปบำเพ็ญด้วยเก้าอี้ตรัสรู้ด้วยเก้าอี้ศาสนาสอนให้คนหาความสุขความสะดวกสบายทางกายหรือทางใจท่านไม่สอนเหลือที่ท่านหาสอนเพื่อความทางด้านจิตใจเรื่องร่างกายมันเอาออกหน้านะเวลาเอะอะขอให้มีความสะดวกสบายนอนฟูกนอนหมอนมีเก้าอี้โซฟาโซแฟเต็มไปหมดนะวัดป่าวัดตาดนี่นะ บอกใครมีอยู่นั่นกันเอาให้หนีทั้งหมดทั้งเจ้าของอย่าให้มาอยู่หนักวัดนะ นี่วัดนี่ไม่ใช่วัดเก้าอี้ วัดเพื่อทำเพื่อมรรคผลนิพพานนะไม่ใช่เพื่อเก้าอี้เก้าแอ้นะ แม่มันพิลึกจริงๆนะดูแล้วสลดสังเวชนะไปพูดเฉยๆนะเดินไปนี่มองดูแม่ โทษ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 กิเลสเหยียบธรรมมูดคูดเหยียบอัดเหยียบธรรมเหยียบทองคำทั้งแท่งเวลานี้กำลังเหยียบต่อหน้าต่อตานะไม่มียางอายเลยชาวพุทธเราดิชาวพุทธชาวพระเราดิหายางอายไม่ได้เลยน่าทุเรศนะจำไม่ดีนะคำนี้นะคำสอนของพระเจ้านี่แหละผิดหรือไม่ผิดเอาไปดูที่นะพวกเราทำนี่เป็นยังไงเหยียบหัวพระเจ้าไปผิดหรือไม่ผิดการสอนปัดออกไม่เอาตีนเหยียบหัวพระเจ้านี่มันผิดแล้วเหรอ โอ้ทุเรศจริงๆนะ ไปที่ไหนที่ไหนดูไม่ได้แล้วเวลานี้ <coughs> มันหยาบมากที่สุดกิเลสหน้าด้านที่สุด มีกิเลสสมัยปัจจุบันนี่แหละแต่ก่อนก็มีกิเลสมีมาตั้งกับตั้งการเมื่อไม่มีผู้เสริมมันก็ไม่เป็นฟืนไฟเผาไหม้นะนี่มีแต่คนเสริมกิเลสเอาไฟมาเผาหัวเจ้าของนั่นแหละมันถึงได้เดือดร้อนวุ่นวาย